สวัสดีครับ คลิปหมดยุคตึกแถวอาคารพาณิชย์ คลิปนี้เป็นคลิปที่ 28 แล้วนะครับ ในส่วนของคลิปวันนี้นะครับ ก็มาแถวแถวถนนบอนด์สตรีทนะครับ หลังจากที่ แวะเข้ามาเมืองทองธานีก็จะมาดูด้วยนะครับ ว่าเห็นมีการทำ ถนน แล้วก็ทางรถไฟสายสีชมพู รถไฟฟ้าสีชมพูเข้ามาตรงเมืองทองธานีที่จะไป Impact เนี่ยเขามีความคืบหน้าไปไหนแล้วด้วยก็เลย แวะเข้ามาถนนเส้นนี้นะครับ จริงๆแล้วจะมีอีกเส้นหนึ่งซึ่งเป็นเส้นทำมาค้าขายเป็นตึกโดยเฉพาะนะครับ ตรงนั้นก็คือตึกเมืองทองธานี แต่มันเป็นน่าจะเป็นสถานีศรีรัตน์หรือยังไงนี่แหละไม่แน่ใจนะครับ แต่ก็ โอเคเรามาตรงสถานีเมืองทองดีกว่าเผื่อจะได้ดูอะไรอื่นๆ มีความคืบหน้าเป็นยังไงบ้าง แต่ก็ไม่ลืมนะครับที่จะ มาพูดถึงเรื่องตึกแถวอาคารพาณิชย์ในแถวแถวเมืองทอง บนถนน บอนด์สตรีทเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับ หมดยุคหรือยังหรือว่ายังทำมาค้าขายกันตามปกติ จากเริ่มสตาร์ทนะครับเลี้ยวมาจาก ถนนแจ้งวัฒนะเข้ามาเมืองทองธานี ในถนนส่วนที่ จะมา Impact นะครับ ก็ ขับรถมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็จะมีส่วนต่อขยายของสถานีทางรถไฟ สายสีชมพูแล้วก็คืบหน้าไปเยอะทีเดียวนะครับ หลังจากนั้นก็เลี้ยวซ้ายมาทางนี้ครับ ผ่านหน้าโรงแรม ไม่ได้เลี้ยวเข้าไปทาง Impact นะครับ แล้วก็เดินทางมาเรื่อยๆ จนถึงตรงนี้ก็ ยังมี ตึกแถวหรือว่าอาคารพาณิชย์ยังทำธุรกิจคึกคักอยู่เช่นเดิมนะครับ ในส่วนของตรงนี้ แล้วก็ เลี้ยวขวามาทางถนนบอนด์สตรีท ในส่วนของถนนบอนด์สตรีทเนี่ยที่เห็นนี้ก็จะมี คอนโด อาคารสำนักงาน บริษัทห้างร้านก็มีเหมือนกันนะครับ แต่ในส่วนของฝั่งทางด้านซ้ายมือก็จะเป็นในส่วนของ เขาเรียกว่าโฮมออฟฟิศมากกว่านะครับ ก็คือ ข้างล่างเนี่ยก็ ทำมาค้าขายได้ แล้วก็เปิดบริษัทได้ ในส่วนข้างบนก็เป็นที่อยู่อาศัยได้เช่นกันนะครับ แต่ถ้าหากว่าเป็นครอบครัวใหญ่หรือว่า มีจำนวน คนในครอบครัวเยอะก็ออกไปอยู่คอนโดนะอยู่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็ถือว่าเป็นคอนโดที่ ค่อนข้างหรูหน่อยนะครับ แต่ว่าในส่วนของในเมืองทองธานีนี่มีหลายระดับหลายเกรดนะครับ แบบชนิดที่บอกว่าถูกสุดนี่ก็จะมีประมาณ 5-6 แสนนะครับ ห้องหนึ่ง แต่ตอนนี้ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่านะครับ แต่สมัยก่อนที่เขาเปิดราคามาก็จะเป็นในช่วง 500,000 600,000 นี่ก็มีนะครับ แต่ว่าขึ้นอยู่กับขนาด ห้อง แล้วก็ทำเลนะครับ อย่างบางทำเลนี่เขาก็หลัก ห้องหนึ่งก็ 2-3 ล้านแล้วแต่นะครับตรงนี้ แต่ในส่วนของออฟฟิศเนี่ยให้เช่าเนี่ยเขาก็จะมีเยอะเหมือนกันนะครับ แล้วหลังจากตรง ผ่านมาตรงนี้เนี่ยนะครับก็จะมุ่งหน้า ผ่านไปทางถนนติวานนท์นะครับ ไปปากเกร็ดแล้วก็ปทุมอันนี้ก็แล้วแต่นะครับว่าจะไปทางไหน แต่ในส่วนของแอดเองก็มาทำคลิปตรง เส้นนี้ก็คือจะจบตรง ถนนบอนด์สตรีทที่กำลังวิ่งอยู่ตรงนี้นะครับ ครับก็ดูกันมาเรื่อยๆนะครับสำหรับถนนบอนด์สตรีทถามว่าเคยมา บ่อยครั้งไหมตรงนี้ก็เคยผ่านมาคือใกล้ๆแถวนี้ก็ จะมาเฉียดเฉียดแถว ดูนะครับว่ามันเป็นยังไงกันบ้าง มาดูเพราะว่าชอบตรงที่ว่า บรรยากาศอ่ะมันค่อนข้างจะสวยงามนะครับ ก็เลยมาเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าในส่วนของที่ผ่านมาก็อาจจะมาในรูปแบบถ่าย ขับรถผ่านนะครับ ก็ ติดรถติดรา ทำคลิป แต่มารอบนี้เนี่ยก็จะเน้นในเรื่อง ตึกแถวแล้วก็อาคารพาณิชย์ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ อันนี้ก็ไม่ได้ พลิกล็อกหรือว่าเซอร์ไพรส์อะไรนะครับ ตรงนี้ก็ในส่วนของ คอนโดหรือว่า สำนักงานออฟฟิศให้เช่าเนี่ยเขาก็จะเต็มไปหมดทั้งสองฝากฝั่งในบนถนนบอนด์สตรีทตามที่ท่านผู้ชมได้ดูเลย และสไตล์เขาก็อาจจะเป็นสไตล์แนวใหม่ อันนี้มีมานานแล้วนะครับถนนเส้นนี้ไม่ใช่เพิ่งมีนะเขาก็เปิดมาน่าจะ 20-30 ปีแล้วมั้งฮะตรงเนี้ย แล้วก็ในส่วนของบริษัทห้างร้านส่วนใหญ่ก็จะเป็นบริษัท สไตล์โฮมออฟฟิศนะครับก็คือ เป็นบ้านด้วยแล้วก็เป็นที่ทำงานด้วยนะครับ จะสังเกตว่าจะมีแต่ละ ห้องแต่ละชั้นก็จะมีสูงความสูงขึ้นไปด้วยข้างบนก็จะเป็นที่พัก ส่วนชั้นล่างๆก็จะเป็น ในส่วนของทำงานที่ทำงานออฟฟิศนะครับ ก็จะมีบ้างเหมือนกันที่ทำมาค้าขายนะครับ ในช่วงที่ผ่านๆมาข้างล่างก็เปิดร้านขายนะครับ เช่นว่าเนี่ยก็อย่างตรงนี้ก็มีเซเว่นอีเลฟเว่นหรือว่าร้านอาหาร พวกนี้ก็จะมี ก็คือปัญหาเดิมๆนะ ถึงเป็นสไตล์โฮมออฟฟิศอย่างนี้เนี่ย ร้านไหนหรือว่าตึกแถวในตรงไหนที่ไม่มีที่จอดรถเป็นของตัวเองก็จะลำบากหน่อยนะครับ ฉะนั้นเนี่ยที่จอดรถก็เป็นสิ่งสำคัญในการ ทำกิจการค้าขายหรือว่าเปิดบริษัทห้างร้านเนี่ยออฟฟิศอย่างนี้ก็ต้องมีความจำเป็นที่จะต้องมีที่จอดรถนะครับ คลิปหมดยุคตึกแถวอาคารพาณิชย์บนถนนบอนด์สตรีท เริ่มสตาร์ทตั้งแต่ทางเข้าเมืองทองธานีเพื่อที่จะเข้าไป Impact ก็วิ่งตรงมาเรื่อยๆ จนถึงถนนบอนด์สตรีทนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชม ขาดตกบกพร่องยังไงก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะรับชมกันไปเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณทุกยอดวิวและการแชร์ โชคดีมีความสุข ขอบคุณครับ